จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นอีกหนึ่งจังหวัดทางภาคอีสานที่ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมีวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์อีกมากมาย ให้ได้เลือกซื้อเป็นของฝากทุกครั้งที่มาเยือนหนองบัวลำภู ข้าวเพื่อสุขภาพกุดฮู จากวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ในเขตปฏิรูปที่ดินบ้านกุดฮู ชมภูทอง อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู ภายใต้แบรนด์กุดฮูฟาร์มเมอร์ เครือข่ายสายใยออร์แกนิก ที่เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์ ที่ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้การทำเกษตรปลอดภัย ทำให้ได้ข้าวที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย ดีต่อสุขภาพ ทั้งผู้ปลูกและผู้ซื้อเพื่อมารับประทาน ปัจจุบันผลิตและจำหน่ายให้กับชุมชน รวมถึงคนรักสุขภาพ ได้บริโภคข้าวอย่างสบายใจ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ติดต่อวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ ในเขตปฏิรูปที่ดินบ้านกุดฮู ชมภูทอง โทร 084-816-0612 และ 098-918-5002 Facebook กลุ่มนาแปลงใหญ่ในเขตปฏิรูปที่ดินบ้านกุดฮู ชมภูทอง เชิญร่วมช็อป ร่วมอุดหนุนสินค้าของดีจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนในชุมชน และร่วมสร้างโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ชุมชน สามารถอยู่รอดและแข่งขันในตลาดสากล